สวัสดีครับผมหยงครับ
ครับผมแพท วันนี้เราวันนี้วันที่เท่าไหร่นะวันที่4
โอเค วันที่4เราจะมาคุยถึงมิติที่ 4 ของ Blueprint ก็ในเรื่องความมั่งคั่งแพท
มิติอะไรมิติวันนี้
นะ ผมถามหน่อยคาใจจริงๆเลย ว่าทำไมแพทถึงเชื่อนักเชื่อหนา ว่าหุ้นเนี่ยมันจะสร้างความมั่งคั่งให้เราได้ แพทไปดูคนรวยอะไรมามากมายไปศึกษาคนรวยศึกษาคนที่ประสบความสำเร็จในตลาดหุ้น ใช่แต่ว่าแล้วอะไรวะคือสิ่งที่ทำให้แพทเชื่อได้ว่าหุ้นหรือการลงทุนในหุ้นเนี่ยมันสร้างความมั่งคั่งในระยะยาวได้อย่างแท้จริง
โอเคผมเล่าให้ฟังก่อน
เออ
ผมมาเป็นนักเขียน
อ่าฮะ
หลายคนนักเขียนแล้วมันเกี่ยวอะไร <laughs> เห็นไหม
นั่นเด็
การเป็นนักเขียนเนี่ย ผมได้เจอคนเยอะ
โอเค
แล้วได้เจอคนที่ไม่ธรรมดา คือคนระดับ top ที่บางทีหลายคนไม่ได้เคยคุยกับเขาอะ
โอเค
ผมได้มีโอกาสคุยกับคนเหล่านี้เนี่ยมันทำให้ผมแกะวิธีคิดของเขาออกมา เข้าใจยัง
อ่ะตั้งใจฟังอยู่
โอ้โห
ต่อสิ
ผมได้แกะวิธีคิดของเขาโอ้เป็นไงฟังแล้วตื่นเต้นไหมฟังแล้วตื่น
โอเค อ่า อ่า ใช่
คือเวลาแกะวิธีคิดออกมาเนี่ยผมมาเจอว่าคนรวยเนี่ยทำไมเขาถึงแบบเขาถึงใช้หุ้นไง
เออ
คุณสังเกตไหมว่าคนที่รวยส่วนใหญ่มีหุ้นอยู่ในพอร์ตอ่ะมันมีหุ้นเนี่ย
เออ
เพราะหุ้นจริงๆเนี่ยมันอยู่ในกฎ10เท่า
โอเค
คุณหยงก็รู้เรื่องนี้
อ่าใช่ใช่
กฎ 10เท่าก็พูดง่ายๆถ้าบริษัทคุณอยู่นอกตลาด ถ้าบริษัทคุณอยู่นอกตลาด คุณจะจน ก็ไม่จนนะจนมากกว่าคนในตลาด10คือพูดง่ายๆในตลาดรวยมากกว่า10เท่า
เพราะอะไรวะ
อ่ะในเรื่องของ
อืม
คือโครงสร้างของมันเนี่ยมันถูกออกแบบเป็นอย่างนี้ในระบบทุนนิยมถูกไหมในระบบทุนนิยมเนี่ยคือหุ้นเนี่ยมันเป็นกลไกเรียกว่าสูงสุดละ
อ่า โอเค
ของระบบทุนนิยมนะ
อ่าฮะ
เวลาคนที่เข้าตลาดเนี่ยมันมีพูดง่ายๆมันมีเขาเรียก PE ถูกไหม
อ่า
มันเป็นส่วนที่ราคามันแพงกว่า earning ได้คือพูดง่ายๆว่าบริษัทเนี่ยสมมติคุณทำรายได้ยกอย่างนะได้ปีละล้านเนี่ย
โอเค
ปีละล้าน ถ้าคุณนั่งเก็บปีละล้านอยู่นอกตลาดเนี่ย
อืม
กว่าคุณจะได้10ล้านเนี่ย
10 ปี
คุณใช้เวลา10ปี
อ่าถูกต้อง
แต่ถ้าบริษัทเนี่ยอยู่ในตลาดปั๊บเนี่ยมัน PE ขั้นต่ำในตลาดเนี่ยบางที10 ถึง 20 เท่านะ
มันเหมือนกับว่าคนที่เป็นนักลงทุนในตลาดเนี่ยเหมือนให้มูลค่าในอนาคตกับกิจการนั้นๆด้วยใช่ไหมราคาหุ้นมันเลยเพิ่มขึ้นมา
ใช่ ใช่คือคุณรวยเพราะคุณได้ราคาของอนาคต
อ๋อ โอเค อ๋อนี่มันเหมือน step แรกในของความมั่งคั่งเวลาเรามีหุ้นถ้าหุ้นเข้าไปในตลาดเนี่ย Wealth เราหรือความมั่งคั่งเรากระโดด
คือคุณยืมเงินอนาคตมารวยในปัจจุบันเลย
<laughs> เอาเงินอนาคตเลยเหรอ
นั่นคือตลาดหุ้น เอาถูกไหม
โอเค
ไม่เพราะว่าปกติถ้าคุณได้ปีละล้านเนี่ยกว่าคุณจะได้10ล้านหรือ20ล้านใช้เวลา10ถึง20ปี
โอเค
แต่ถ้าเข้าตลาดหุ้นเนี่ยคุณได้วันนั้นเลย
อ๋อโอเค
มันเลยเป็นกลไกของกฎ10เท่าไง
แต่เพิ่นนักลงทุนเชื่อด้วยว่ากิจการเรามันก็จะ deliver ถูกต้องป่ะโอเค
ใช่ มันได้ทั้งสองฝั่งนะครับคืออย่างที่คุยกันมาเนี่ยในฐานะนักลงทุนเนี่ยเราก็ได้หลายๆอย่างไงได้มิติของการที่สามารถ
อ่าฮะ โอเค
ซื้อหุ้นแล้วราคามันเพิ่มขึ้นได้ปันผลได้หลายๆอย่างแต่ในเชิงของเจ้าของเองเนี่ยก็ได้ประโยชน์ด้วยไง
อ่าฮะ โอเค
ดังนั้นตลาดหุ้นมันเลยกลายว่าเป็นที่ของการสร้างความมั่งคั่งถ้าคุณรู้จุดที่คุณเข้าไป
โอเค
และที่คุยกัน คุณหยงบอกตลาดหุ้นเป็นอาวุธของคนรวย
อ่าใช่ เออเออเพราะว่าผมเห็นว่าอย่างที่แพทพูด
ชิบ ชิงชักดาบ
<laughs> อันนั้นมันใช่นะอันนั้นไม่ใช่ว่ะอันนั้นไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยแต่ผมเห็นว่าอย่างคนรวยเนี่ยที่เขามีหุ้นในมือเนี่ยมันเหมือนกับว่ายิ่งมีหุ้นยิ่งได้เปรียบแพทเออเป็นเรื่องที่แปลกนะยิ่งมีหุ้นยิ่งได้เปรียบเหมือนที่แพทเคยพูดว่า ทุกๆอย่างในภาพใหญ่ในเชิงนโยบายเนี่ยมันจะเอื้ออำนวยให้สินทรัพย์ประเภทหุ้นเนี่ยหรือให้ asset ประเภทหุ้นเนี่ยมันเพิ่มมูลค่ามากขึ้นช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยสิ
ตรงนี้น่าสนใจ
เออไอเชิงนโยบายมันอะไรวะแพท
เอางี้นะครับคือผมเป็นคนที่ติดตามข่าวสารเยอะมากถูกไหมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอ่านข่าวสารน่ะ
โอเค อ้าวเหรอปกติเห็นดูในคลิป
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ใช่ เอาไม่ใช่
อ่านข่าว
โอเคคลิปข่าวคลิปข่าว
ตั้งใจ คลิปข่าวศึกษา
โอเค โอเค
นะครับ
อ่า
สิ่งที่ผมศึกษาคือผมต้องการดูว่าไอ้สิ่งต่างๆที่เอาง่ายผู้กำหนดนโยบายทั่วโลกอ่ะรัฐบาลทั่วโลกหรือคนที่กำหนดเศรษฐกิจต่างๆเนี่ย
อืม
เขาต้องการทำอะไร คือถ้าเกิดเราแกะได้ว่าเขาต้องการทำอะไรนะเราเหมือนเรารู้ไส้อะ
ทำให้เศรษฐกิจดีป่ะในโจทย์ผม
นั่นเป็นส่วนหนึ่ง
อ่า
มันเป็นเป้าหมายนั่นแหละแต่สุดท้ายเนี่ยถามผมสนใจว่าผลที่เขาทำเนี่ยมันจะออกมาในรูปแบบไหนไง
โอเค
เพราะถ้าเรารู้ว่าเขาทำอย่างนี้สุดท้ายผลอย่างนี้งั้นผมก็ไปเก็งกำไรล่วงหน้าผมก็จะได้เขาเรียกอะไร
ได้ประโยชน์
ได้ประโยชน์จากสิ่งนี้ไงถูกไหม
อ่าโอเค
เพราะสังเกตไหมบางคนอ่านข่าวติดตามไปอ่านรู้ทุกอย่างเลยนะแต่คุณไม่รวยขึ้นน่ะผมถามอ่านเพื่อ
อ๋อแต่ก็แปลว่าอ่านรับรู้แต่ไม่ได้ผูกเรื่องป่ะ เออ
คือไม่ได้ประโยชน์จากเรื่องที่อ่านถูกไหม
โอเค
คือผมต้องการได้ประโยชน์จากสิ่งที่ผมศึกษาไง
โอเค
อย่างผมศึกษาเศรษฐกิจรอบโลกเนี่ยศึกษาไปเพื่ออะไรเพื่อที่ว่าผมได้รวยจากมันไง
อืม โอเค
แล้วคนส่วนใหญ่บอกโอ้แล้วจะรวยยังไงอ่ะก็นี่ไงกับหุ้นไงนะครับ
อืม
นโยบายของต่างๆทั่วโลกเราลองสังเกตนะเช่นนโยบายอย่างวันนี้ที่เราเห็นนะ QE
QE ก็คืออัดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจซื้อบอนด์ซื้อพันธบัตรโดยตรงเลย นะ
คือถ้าสรุปภาษาชาวบ้านให้เข้าใจง่ายๆเนี่ย QE คืออะไร QE คือการพิมพ์เงินออกมา
พิมพ์เงินออกมาใช่
คือพิมพ์เงินเพิ่ม supply เงินเพิ่ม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 เข้าไปสุดท้ายมันจะเกิดอะไรเกิดขึ้น
อืมก็เงินล้นตลาดหรือเงินล้นโลก
เงินล้นตลาดมันทำให้อะไรครับมันทำให้พอเงินมันล้นเนี่ยราคา
เออ
asset มันก็จะเพิ่มขึ้นเองไง
อ๋อ เพราะอะไรเพราะสภาพคล่องมันมากขึ้นถูกต้องไหมเพราะคนมีเงินมากขึ้นก็ยอมซื้อหุ้น
ใช่
มากขึ้น
มันตามหลักเศรษฐศาสตร์ไง
อ่าฮะ
อะไรที่มีมากๆมีมากๆเกินไปราคามันลดลงไง
อ่าโอเค
ดังนั้นเงินเนี่ยพอมันมีมากไปเงินมันก็จะลดลงเอง
มูลค่าของเงินมันลดลง
มูลค่ามันลดลงดังนั้นสิ่งที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ยเราก็นั่งดูอะไรเพิ่มอ๋อ
โอเค
asset เพิ่ม
โอเค
พอ asset เพิ่มต้องถามว่าเราจะเลือก asset ไหน
อือฮึ
มันก็เลยเป็นที่มาผมมาเลือกหุ้นถูกไหม
โอเค
แล้วมีอีกอย่างหนึ่งที่ปัจจุบันเนี่ยที่เราเห็นว่ารัฐบาลทั่วโลกพยายามทำคืออะไรการลดดอกเบี้ย
เออ ลดดอกเบี้ยตอนนี้ฝากแบงค์นี่ไม่เหลือแล้วนะได้ล้านละ5,000หรือเปล่าเนี่ยตอนเนี้ยฮะ
เออ
เออ
ประเด็นคือดอกเบี้ยลดเพราะอะไรเพราะแบงค์ไม่ต้องการเงิน
อ๋อโอเค
ฟังดู hardcore นะฟังดู hardcore ว่าทำไมแบงค์ไม่ต้องการเงินก็พูดง่ายๆเราก็ฟันธงง่ายๆเพราะเงินมันล้นเกินสำหรับแบงค์
โอเค
แบงค์ไม่อยากเอาเงินก็บอกเฮ้ยคุณเอาเงินออกไปข้างนอกเอาข้างนอกผมให้
ออกไปเลยเออ
0% คุณไม่ต้องมาฝากไม่อยากได้ <laughs> คือก็เดี๋ยวคิดดูว่าพอแบงค์ไม่อยากได้เงินเงินจะไปไหน
เออ เนี่ย
เออ
คนก็ต้องหาที่ลงเนี่ยแต่อย่างผมเนี่ยถ้ามีเงินเหลือก้อนหนึ่งก็ต้องแบบเอ้ยไม่ได้ละฝากแบงค์ไม่ได้ประโยชน์ถูกต้องป่ะมันต้องหาที่ลง
ถูกต้อง เออ
เออก็อย่างแพทก็เลย ลงในหุ้น
ผมก็ลองเก็งล่วงหน้าว่าอ๋อในอนาคตเนี่ยคนก็จะเริ่มเข้าใจตรงนี้มากขึ้นเรื่อยๆและสุดท้ายเนี่ยในระบบเนี่ยเงินที่เคยฝากธนาคารเนี่ยมันก็จะชิปมาสู่ตลาด
โอเค อ๋อ โอเค
asset
เหมือนแพทต้องการบอกว่านโยบายพวก fiscal policy นโยบายการคลังนโยบายการเงินภาพใหญ่ในทั่วโลกเนี่ย แม้ว่านอกเหนือจากจะบอกว่าทำให้เศรษฐกิจในโลกของโลกมันดีขึ้นเพราะมันอัดเข้ามามาก คนมันก็เลย เหมือนกับต้องหาที่ลงแล้วเขาคงไม่เอาไปซื้ออะไรซีซัวถูกต้องไหม
ถูกต้องถูกต้อง
ก็ต้องไปซื้อในสินทรัพย์ ซึ่งตัวอย่างหนึ่งที่ชัดเจนมากก็คือหุ้น
ถูกต้อง
โอ้โหโอเคแล้วตรงนี้มันจะกลายเป็นความมั่งคั่งยังไงอะแพท
ก็คือพูดง่ายว่ารัฐบาลทั่วโลกเนี่ยพอทำอย่างนี้ปั๊บเนี่ยมันเอื้อให้หุ้นเนี่ยลงยาก
โอเค
พอหุ้นมันลงยากถ้ามันอยู่ในความผันผวนเนี่ยมันอาจ ในจังหวะที่เราอยู่ในปัจจุบันเนี่ยสังเกตไหมความผันผวนมันเยอะไง
เออใช่
มันเลยจะมีจังหวะให้เราซื้อหุ้นเสมอ
โอเค
แล้วปัญหาคือหยงสังเกตไหมถ้าเราไม่ศึกษาดีๆเนี่ยคนส่วนใหญ่เวลาหุ้นลงเนี่ยก็ไม่มองเป็นโอกาสยิ่งมองเป็นวิกฤตเข้าไปอีก
อืมใช่มองแย่มองแย่
แต่ถ้าเกิดเป็นผมเนี่ยผมนั่งศึกษาแล้วผมรู้ว่าอ๋อสิ่งนี้คือ asset นะ
อ่า
แล้ว นโยบายต่างๆมันเอื้อแบบนี้เอื้อแบบนี้ถ้าโอกาสอยู่ดีหุ้นดีของผมมันราคาลงฟุบปั๊บผมอะไรผมซื้อเพิ่ม
โอเค อ๋อโอเค
เพราะผมรู้ว่าสิ่งที่ผลที่จะออกมาระยะยาวมันคืออะไรมันก็คือต่อไปเนี่ยเงินในระบบที่อยู่ในธนาคารเนี่ยมันจะไหลออกมาข้างนอก มันไหลเข้ามาเอื้อให้ตลาด asset เนี่ยมันโป่งขึ้นไปเรื่อยๆ
พูดง่ายๆคือว่า ยิ่งมีนโยบายอะไรพวกนี้มากแค่ไหนเนี่ยมันก็จะยิ่ง เพิ่มสภาพคล่องแล้วก็ดันพวกสินทรัพย์เสี่ยงก็คือดันพวกหุ้นเนี่ยให้สูงขึ้นไปอีก
ใช่
เนี่ยในระยะยาวเลยใช่ไหมแพทอย่างนี้
ถูกต้อง
โอเค
ดังนั้นเราอยู่ฝั่งที่มีโอกาสรวยเราถึงจะรวย นี่
ใช่เลยว่ะ
และนี่คือมิติที่ 4 ในเรื่องของ
ของ
Wealth ความมั่งคั่งใน The Stock Blueprint